This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met107 FM. For life and music. Number one international Vibe นะคะอย่างที่คาร่าได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ อยากจะให้tune in เข้ามาตอนนี้เราไลฟ์อยู่ในบ้านฟ้านะคะไม่ต้องพูดบ้านฟ้าก็ได้ <laughs> บ้านเดียว Facebook ของเรานะคะ เพราะวันนี้น้องๆ 4EVE อยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมสเตอร์ก็ถ้าสมมติฟังอยู่นะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ ตอนนี้ไลฟ์กันอยู่ด้วยอ่ะให้น้องๆนะคะ วันนี้ทักทายแล้วก็check in กับเมสเตอร์หน่อยใครมาบ้าง มาครบทีมมาแล้ว <laughs> แต่ว่าโอเคทักทายกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
4EVE
แฮนนานะคะ
ตาออมค่ะ
อ้ายค่ะ
พันช์ค่ะ
ฝ้ายค่ะ ไมค์ค่ะ โจรินค่ะ
โอเคก็พอนะ <laughs> เมื่อกี้ทำหลายอย่างอยู่ โอเคสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้กลับมาลุคสดใสแตกต่างกว่ารอบที่แล้ว เหมือนเปลี่ยนคอนเซปต์เลยวันนี้มาแบบว่าสีพาสเทลหวานๆคราวที่แล้วจะเป็นแบบอีกลุคหนึ่งอ่ะ
เหมือนรอบที่แล้วเหมือนใส่เสื้อขาวดำอะค่ะ
ใช่
เรามาอัลบั้ม Glow
เออเออใช่ใช่
เราแบบมากับซิงเกิลใหม่ค่ะ ก็เลยแบบมีความสีสันจัดจ้านนิดนึง แต่วันนี้เรา tone down ลงมาให้พาสเทล
เอาเหรอเอาเหรอนี่คือ tone down แล้วแต่ว่าแต่มันเป็นสีที่แบบมัน combo ที่มันน่ารักนะคะ อย่างนั้นก็อยากรู้เลยว่าด้วยความที่ว่ามันแตกต่างเนาะจากรอบที่แล้วคอนเซปต์รอบเนี้ยทำไมมันหวานจังเลย
ไม่หวานนะคะ ความจริงแล้วเปรี้ยวซ่าแซ่บจี๊ด
เออไม่เพราะว่าเพลงอ่ะฟังแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแบบสนุกมันมีความแบบเปรี้ยวแต่ว่าทำไมเหมือนแบบเออคอนเซปต์ของเรามันดู
ชุดวันนี้
หวานเออใช่
คือวันนี้เราตั้งใจสับขาหลอกคนที่หลงเข้าไปดูค่ะคือเราอยากให้เขาแบบโดนตกด้วยค่ะเอ้ยน่ารักใสๆแต่ความจริง MV เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเปรี้ยวซ่ามากเพราะว่า
เออใช่
ชุดเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีหลากหลายสี แล้วก็ พอใส่ปุ๊บเนี่ยนึกถึงไทยแลนด์มากๆมันจะมีแบบ colorful fruity fruity หน่อยค่ะ
ใช่ ก็คือเป็นเพลงที่ตอนที่ฟังอะค่ะ อยากให้เขาไปดู MV ด้วย
เออ
น่าจะ enjoy กับการดู MV เพลงนี้ของพวกเราอะไรเงี้ยเพราะเราตั้งใจทำให้มันเป็นเรียกว่าอะไร represent Thailand ด้วย
เป็นแบบ Bangkok City
ซอฟต์พาวเวอร์นิดนึง
นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไปถ่ายกันเหมือนทรงวาดแถวนู้นปะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะ
แถวนั้นเป็นปากคลองตลาด
เออแถวนั้น
เสาชิงช้าแถวนั้นเลย
ร้อนไหม พี่ดูแล้วแบบดูแบบแดดมันแรงมากเลยอ่ะ
จะบอกว่าไม่ร้อนก็อาจจะไม่
เออเออเออ
ก็ร้อนค่ะแต่ว่าเรา
อยู่
ว่ามันก็เหมาะดีนะ
ช่วงนั้นหน้าหนาวพอดีมีลมเบา
หน้าหนาวไทยแลนด์
อ๋อหน้าหนาวไทยแลนด์เออนะคะถ่ายนานไหม
ๆก็
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
เองเหรอ
ใช่
เพราะมันดูมีแบบเปลี่ยนช็อตเปลี่ยนอะไรเยอะ แต่ว่าถ่ายแบบทั้งวันเลย เพราะว่ามีซีนกลางคืนด้วยใช่ไหม
เหมือนทีมงานเขาแบบทำการบ้านมาแล้ว คือเขามา
เออ
location จริง ๆ แล้วก็แบบ
ค่ะ
fix ไว้แล้วว่าซีนนี้อยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราถ่าย outdoor ด้วยเราคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยต้องแบบว่าทำงานกับทีมงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกอย่างมันราบรื่นเร็ว
แล้วมันราบรื่นไปตามที่เราต้องการไหม
flow มากเลยค่ะในวันนั้นเยี่ยมมาก
ไม่ได้มีอะไรแบบว่าอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหม
กองเสร็จก่อนเวลาด้วย
จริงเหรอจริงเหรอเราวางไว้จะเสร็จกี่โมง
จริงๆก็ประมาณ
จริงๆจริงๆมันก็ใกล้เวลาแต่ว่าแบบมันแค่แบบว้าวเพราะปกติเวลาทำงานเนี่ยค่ะส่วนมากมันจะแบบเอ้ย
overtime ใช่ไหม
late เป็นเรื่องปกติแต่นี่แบบก่อนเวลา 15 นาทีเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
อ่ะก็โอเคถือว่าเราทำเวลาได้ดีนะคะ แล้วก่อนที่แบบว่าเราจะมาถ่ายเงี้ยเรามีต้องแบบซ้อมเต้นซ้อมอะไรกันเยอะไหมอะเพราะว่ามันแบบเต้นแบบสับๆเลยเหมือนกันเนาะเต้นเยอะเนาะ
อ๋อ มีค่ะ มี เพราะว่าด้วยความที่อ่ะเราถ่าย outdoor
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีซีนเต้นตรงนั้นด้วย เราก็จะ work กับทางทีม MV อะค่ะ เพราะว่าเราจะมีเพลงที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้คนอื่นได้ยินได้
โอ้เราทำยังไงอ่ะแล้วเราคือเราต้องไปเต้นอยู่ outdoor แล้วมันก็มีคนอยู่เยอะแยะไปหมดแล้วเราทำไงอ่ะ
คือเราก็จะมีเพลงที่เป็นภาษาเอเลี่ยนค่ะ
เพลงเวอร์ชันพิเศษ
ใช่ที่เราจะแบบ work กันแค่พวกเราในทีมเราเท่านั้น ใช่
คือยังไงอ่ะภาษาเอเลี่ยน
มันจะเป็น feel ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยแต่ว่า
เหมือน
เหมือน
จะ
เป็น beat
ทำ beat คล้ายๆ เพลงจริง ๆ ของเรา แต่ว่าฟังแล้วก็จะไม่ได้รู้ว่าเพลงจริง ๆ ออกมาจะเป็นยังไงค่ะพวกเราก็ต้องมาซ้อมเต้นกับเพลงนั้น
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ต้องจำเอาว่าแบบเราต้องร้องท่อนนี้ในจังหวะที่
งับ
อ๋อเหรอ
เพลงมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็คือเวลาเต้นนั้นเราก็รับ1 2 3 4อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคือเราก็ตาม
ใช่
beat เอาแล้วเราก็
งับคำแบบที่เราจำมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราแยกประสาทไงอะเราแบบว่าไม่แบบ
ต้องจำเนื้อเพลง
ใช่ไหม
เราต้อง
เราต้องมีเสียงในหัวค่ะ
<laughs> ชอบมากนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละนะ เราไปถ่ายเนี่ยเราอยากโชว์ความซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมเราไปถ่ายกันทรงวาดเราไปถ่ายกันแถวฝั่งนู้นปากคลองนะคะ ซึ่งเราอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Girls Like Me มันเกี่ยวกับอะไร ในตัวในพูดถึงในเรื่องราวของแบบเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในเรื่องราวของเนื้อเพลงจริงๆก็เป็น feel girl power ค่ะ girls like me don't play with boy like you ก็คือก็ไม่เขาเรียกว่าก็ไม่ได้ชอบผู้ชายอย่างเธอ คือฉันในเนื้อเพลงทั้งหมดมันก็เป็น feel เหมือนเรารู้ว่าผู้ชายคนเนี้ยเขา
ค่ะ
มีแผนมีเกมคือเขาไม่เลิศ feel นั้น
เออเออไม่เลิศ
ใช่เขา toxic มากอะไรเงี้ยเราก็รู้เราก็ไม่ลงไปเล่นกับเธอหรอก feel นั้น
เหมือนเป็น feel แบบว่าเราแบบ คือฉันก็ someone ทำไมฉันต้องไปแบบว่าหลงในเกมของเธออะไร
เออสาวม่านสาวสวย
feel ในเนื้อเพลงแต่ว่าแบบก็อยากให้แปลเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นแบบว่า
ค่ะ
คือความหมายที่เราอยากสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าอยากให้แบบคนเรามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็อย่าเอาแบบตัวเองไปลงเล่นอะไรอะไรกับที่มัน
ค่ะ
toxic เออเป็น feel ให้รักตัวเอง be confident with yourself
อืมนะคะงั้นอยากรู้ว่าแบบเพลงเนี้ยคือถ่ายทอดแล้วแหละเกี่ยวกับผู้หญิงใช่ไหมคะ อยากรู้ว่า Girls Like Me เนี่ยสะท้อนมุมมองไหนของแต่ในละคนขออภัยคือผู้หญิงยุคใหม่เราพูดถึงผู้หญิงยุคใหม่แล้วว่าแบบ girls like me don't need boys like you หรอก you มัน toxic อย่างงู้นอย่างนี้อยากรู้ว่า girls like me สะท้อนมุมมองไหนของแต่ละคนใน 4EVE
จริงๆ น่าจะเป็น key หลักๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเองแหละค่ะเออเรารู้สึกว่า girls like me ไม่ว่า you จะเป็นคนยังไง แต่ว่าถ้า you รู้ว่าคุณค่าในตัว you คืออะไรอะไรเงี้ยมันจะสามารถทำให้ you กรองได้ว่า อันนี้ I deserve อันนี้ไม่นะอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
แล้วสำหรับเราอะเราคิดว่าผู้หญิง deserve อะไร อะไรที่มันเป็นแบบว่า bare minimum ที่แบบผู้ชายควรทำให้เรา
bare minimum
แบบ bare minimum เออ
bare minimum หรอ
bare minimum ของแต่ละคนก็ไม่ได้
ใช่ เลยอยากรู้ว่าของเราอะ
ค่ะ
bare minimum คำว่า bare minimum ที่ผู้ชายสามารถทำให้เราอะมันแปลว่าอะไรบ้าง
ถ้าสำหรับนี่ basic เลยก็คือควรให้เกียรติกัน
ควรให้เกียรติ
ควรให้เกียรติอยู่แล้วแบบว่ามันเป็น bare minimum ของทุกทุกคนว่าควรให้เกียรติกันและกันใช่
แต่รู้สึกว่าคำว่าให้เกียรติมันครอบคลุมทุกอย่างเนาะมันแบบทั้งแบบคำพูด การกระทำการนอกใจหรืออะไรมันอยู่ในการให้เกียรติหมดเลย
ใช่
ซึ่งมันก็เป็น bare minimum ซึ่งเอาจริง ๆ นะ ผู้ชายคิดไม่ได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะ พี่ว่ามันก็เยอะมากเลยเหมือนกันเนาะนะคะ ก็เป็น bare minimum ที่เขาเล่าว่ามันถูกต้องมาก ๆ เลยอะเนาะนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็มีการ collab กับทาง 88 Rising อีกกลับมาร่วมงานกันอีกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะได้กลับมาร่วมงานกัน รอบล่าสุดก็คืออัลบั้ม Glow ที่ได้มาโปรโมทที่นี่ด้วย แล้วก็กลับมารอบนี้ก็คือเป็นซิงเกิล
ค่ะ
Girls Like Me นะคะ ชอบมาก ๆ ตอนที่ฟังพวกเราฟัง demo กันก็รู้สึกอุ๊ยเพลงมันเก๋อะเพลงมันแบบเก๋แล้วก็ถ้าฟังดีๆในเพลงมันจะมีแบบภาษาประหลาด
เออ
ก่อนเข้า hook มันจะเป็นภาษาที่หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์แต่ว่าจริง ๆ คือเสียงพวกหนูทำกันเอง
หรอ
ใช่
ไหนลองทำสิ
โอ้โห
โอเคครับ
เจ้าของท่อนไง
อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นเสียงแบบ เป็นเสียงแบบ
The roulette can talk with my heart listen to me when I say
เออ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 อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เอฟเฟกต์ด้วย
ไม่ใช่เสียงเป็นเสียงของหนูใช่แล้วเลยรู้สึกว่าอุ้ยมันมีความอินเตอร์มันมีความแบบ มีความเก๋เออมันมีความ create เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับ 88 อีกครั้งค่ะ
ค่ะ แล้วเราทำงานร่วมกับแบบโปรดิวเซอร์แบบต่างประเทศอะไรเงี้ยแตกต่างมีความแตกต่างกับแบบทางบ้านเรายังไงบ้างอะ
อุ๊ยเรื่องภาษาค่ะเขาพูดภาษาอังกฤษ
เออจริง
เขาพูดภาษาไทยเราเล่น
แต่ว่าเรื่อง ความจริงแบบเรื่อง pronunciation อะไรเงี้ยค่ะคือบางทีเราแบบพอเป็นเพลงอังกฤษเนี่ยเราก็อยากแบบอุ้ยฉันต้องออกเสียงให้ชัด
เออใช่ใช่
แต่ความจริงสิ่งที่เขาต้องการมันคือแบบว่า
ความธรรมชาติ
ความธรรมชาติที่แบบว่า เธอไม่ต้องแบบ pronounce แบบ
พยายาม
ขนาดนั้นใช่
มันเหมือนมันอยู่ที่แบบว่าจริตแล้วก็ inner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น feel slang
ซึ่งเรารู้สึกว่าพอทำงานกับ 88 Rising เนี่ย ก็จะได้แบบคำศัพท์แสดงอะไรบางอย่างหรือว่าเฮ้ยความรู้ใหม่ๆด้วยว่าแบบอ๋อประโยคนี้มันมีความหมาย translate มาเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแบบได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้ culture ใหม่ๆด้วย
ก็จริงๆแล้วก็คือเหมือนเราอะคิดว่าเราอยากจะให้แบบเฮ้ย accent เรามันต้องเป๊ะมันจะต้องอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนตัวเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเหมือนแบบสุดท้ายแล้วในตัวเพลงเขาจะเน้นไปทาง mood tone ของเพลงมากกว่าด้วยค่ะ สุดท้ายมันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบชัดทุกคำขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งก็คือเพลงอ่ะมันก็จะเป็นแนวแบบว่า dance pop นะคะมันมีความยากมีความง่ายยังไงอ่ะ
เรื่องการเต้นเหรอคะ
เออเนื้อเพลงด้วยอ่ะ
เราทำงานกับ
ตอบมาก
ใช่
ยากอยู่แล้วค่ะ จริงๆ 4EVE แบบในทุกๆเพลงก็จะมีท่าเต้นที่แตกต่างกันไป แล้วก็เปลี่ยนแนวกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็ยากเป็นปกติ
ใช่
ใช่ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ เพราะว่าแบบก็เพื่อพัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็อะไรใหม่ ๆ ที่แบบคนดูจะได้เห็นมุมของเราที่แบบแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ
นะคะคราวที่แล้วมาเป็นอัลบั้มครั้งนี้มาเป็นซิงเกิลครั้งหน้าเราจะมาเป็นแบบอะไรดี
ติดตามตอนต่อไป To be continue ค่ะ
ปี 2026 4EVE มีอะไรน่าตื่นเต้น
วิมีเยอะ
หลายอย่าง
เลยรอบนี้เราไม่ได้มาแค่ซิงเกิลเดียว
ใช่
รอบนี้เราเอาคอนเสิร์ตมาฝากด้วย
อันน่า
ใช่ค่ะ
คอนใหญ่ของ
spoil ได้ไหมหรือขอมา detail ได้ไหม
spoil ค่ะ spoil
spoil พี่โจว่ายังไง
พี่โจพี่โจ
ก็เร็วเลย
เดี๋ยวก่อนเร็วๆนี้เร็วๆนี้
อ่า
โอเค
signal มาแล้วว่าไฟเขียวพูดได้
ค่ะ
โอเค
งั้นเราก็ประกาศที่นี่ที่แรกเลยเนาะ
ฟังกันดีๆ
ฟังดีๆนะคะ
ฟังกัน ชัดๆนะคะ
คือ
คอนเสิร์ต 4EVE ที่จะมีในปีนี้นะคะ
ก็คือจัดวันที่ 7 เดือนมิถุนายนนี้
อ้าวแล้วไม่ทุกคนเอาว่า
<laughs>
ตื่นเต้น อันนี้หลุดปะอ๋อ
ก็คือจะจัดวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติม ก็อยากให้ทุกคนรีบเก็บตังค์กันรอนะคะ
ต้นเมษา
เมษา
เมษา
เมษา มิถุนาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
พฤษภา
พฤษภามิถุนามีเวลาเก็บตังค์ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ปลายปลายเมษาจะขายบัตร
ใช่
แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ 7 มิถุนา
ใช่ค่ะ
6 7 6 มีกี่รอบ
ใช่ใช่ไหม
รอบนี้
เราต้องดู feedback
เอาต้องดู feedback
แต่ว่าเบื้องต้นเรามี1วัน
ใช่ ตอนนี้ก็ plan ไว้ว่า1ค่ะ
เออ
ก็รอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
โอเค ใครฟังอยู่เตรียมกดบัตรเตรียมเก็บเงินเจอกันวันที่ 7 มิถุนาได้เลยนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ มาโปรโมทเพลง Girls Like Me อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องน่าจะคิดว่าน่าจะได้ฟังกันแน่นอนวันคอนเสิร์ตแล้วขอ sample ได้ไหม
ได้
เกริ่นเกริ่นร้องร้องๆนะเอาท่อนไหนเอาท่อนไหน
อ่ะ
แล้วก็จบเลยเอาท่อนนั้น
จากท่อนนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะอ่ะอ่ะ
Girls like me don't play with the boys like you. And honestly, it don't matter what you do. It's not that deep, just saying what you always knew. That girls like me don't play with the boys like you. We be like na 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 Girls like me na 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 Boys like you.
เหมือนฟังใน track เป๊ะเลย เหมือนเป๊ะเลยนะคะ งั้นอยากให้ฝากเพลง Girls Like Me นะคะ กับ m e t s t e r ที่ฟังตอนนี้กันอยู่หน่อย
ค่ะ ก็ฝากเพลง Girls Like Me ด้วยนะคะ Mister ทุกคนก็จะเป็นเพลงที่ 4EVE ทำร่วมกับ 88 Rising นะคะ สามารถเข้าไปรับชม MV แล้วก็ฟังเพลงได้ทาง 88 Rising Collab กับ 4EVE Official ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
โอเค ฝากเพลงแล้วเราให้ฝากขายบัตรฝากคอนเสิร์ตกันอีกรอบหนึ่งด้วยอ่ะป่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาใครพูด เอาใหม่หนึ่งสองสามค่ะ พวกเรา4EVE นะคะ จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในปีนี้นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่ 3 แล้ว อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นคอนเสิร์ตในวันที่
7 มิถุนายนนี้นะคะ ก็ขายบัตรนะคะ ช่วงปลายเมษาเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
Official
Official แล้วกันว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
โอเค
แบบใหม่แน่นอน
แน่นอน
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับแปลว่าจะต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นในคอนเสิร์ต
เราเล่นใหญ่ทุกปี
งาน
แล้วไม่ซ้ำ1-2แน่นอน
หายไป2 ปี
เห็นปะล่ะเออเจอแน่นะคะ วันนี้ขอบคุณ 4EVE มากเลยนะคะ ที่ว่ามาพูดถึงเพลง Girls Like Me แล้วก็มา spoil เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ของ 4EVE ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Met 107 FM.